สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ ค่ะนี่ก็คือโรงเรือนเห็ดนางฟ้าของโรงเรียนบ้านเพลียนนะคะ มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฝาก้อนค่ะ เมื่อเจริญเต็มที่แล้วนะคะ ก็เก็บมาเป็นอาหารกลางวันนะคะของโรงเรียนบ้านเพลียนค่ะ นี่ก็คือโรงเรือนไข่ไข่ของโรงเรียนบ้านเปลี่ยนนะคะ เลี้ยงไข่ไว้ประมาณ สองร้อย ตัวค่ะ ให้ไข่ไข่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟองค่ะ ค่ะนี่ก็คือไก่ไข่นะคะ ซึ่งผลผลิตที่ได้นะคะ ก็จะนำไปเป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านบะเหลียนค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็คือสวนสมุนไพรพืชผักสวนครัวของโรงเรียนบ้านเพลียนนะคะ ซึ่งปลูกโดยยุวเกษตรกรของโรงเรียนบ้านเพลียนนะคะ อย่างเช่นขี้เหล็กหวานชะอุ่มมะเขือพวง แล้วก็โหระพานะคะ ซึ่งได้ลดค่าใช้จ่ายในอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเพลียนได้เยอะค่ะ ได้เดินตามแนวพระราชดำริของในหลวงนะคะ ซึ่งอยู่อย่างพอกินพอใช้ ค่ะนี่ก็คือต้นขี้เหล็กหวานนะคะ ที่โรงเรียนบ้านปะเหลียนได้ปลูกเอาไว้เป็นแถวเลยนะคะ ค่ะเมื่อมียอดอย่างนี้นะคะ ก็จะนำมาเป็นอาหารกลางวันนะคะให้กับโรงเรียนบ้านปะเหลียนค่ะ อย่างเช่น แกงขี้เหล็ก หรือว่าทำแกงเลียงขี้เหล็กหวานค่ะ ค่ะนี่ก็คือถั่วผักฝักดาบนะคะ ค่ะนี่ก็คือผลของมันนะคะ สามารถนำไปผัด แกงเลียงก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปฏิรูปที่ดิน ทางโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการกิจกรรมทั้งสี่กิจกรรม ซึ่งมีกิจกรรมที่หนึ่งการปศุสัตว์ กิจกรรมที่สองการประมง กิจกรรมที่สามสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่สี่ก็คือการการเกษตร ซึ่งสี่กิจกรรมนี้เราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ปัจจุบัน จากการดำเนินกิจกรรม เราก็ได้ นำ ผลผลิต จากโครงการ มาสู่อาหารกลางวันสำหรับสนับสนุนให้นักเรียนมีอาหารกลางวันโดยได้คำนึงถึงเรื่องหลักโภชนาการ การดำเนินงานเรื่องนี้เราไม่ได้ทำที่โรงเรียนอย่างเดียวเพราะว่าเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้จากโรงเรียนและก็ให้นักเรียนนั้นนำไปสู่ ที่บ้านของนักเรียนด้วย ความภาคภูมิใจของโรงเรียนก็คงจะเป็นรางวัล การประกวด ในโครงการต่างๆเหล่านี้แหละครับ ส่วนในเรื่องของนักเรียน นั่นคือผลสำเร็จที่เราสามารถที่จะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถนำไปปฏิบัติได้ด้วย นะครับ